Ronin 2 Joystick อันนี้แหละ Cinema 100% เราสามารถเอาตัวนี้ใส่กับกล้องตัวนี้ก็ได้ Alexa Mini แต่ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เป็นแค่ S1S เบาหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่เรามีโดดเด่นนั่นคือตัวนี้ เขาเรียกว่า Master View นะครับ Master View Master View ก็เป็นตัว control ตัวหนึ่งนะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลิงก์ เดี๋ยวเราก็จะลิงก์ control จาก Master View แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้เราก็สามารถ control แบบนี้ได้ นะครับ นี่คือตัวรีโมท เดี๋ยวเราจะใช้ Master View Connect หมุนช้า อันนี้คือ tilt up tilt down นะครับ tilt up tilt down อันนี้เอียง นะครับ เรือเอียงก็หมุนไปด้วยก็ได้ครับ เรือเอียงไปด้วยก็ได้ นี่เรือเอียงไปด้วยก็ได้ แล้วแต่ว่า ใครใช้แบบไหนนะครับ แต่อันนี้ก็คือเขาจะมีมอนิเตอร์ดู
สวัสดีค่ะ
นะครับ มีมอนิเตอร์ดูแล้วก็ tilt up tilt down
ยังไม่ปิดแต่ใกล้แล้วค่ะปกติปิดหกโมงครึ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะ smooth นะดูมือผมหมุนนะ
เต็งอยู่แถวไหนเอ่ย
นี่หมุนมาเลย นะ speed
ลาดพร้าว 80
สามารถไปตั้งได้จะเร็วจะช้าก็นะครับ
เดี๋ยวก่อนเต็งเอารุ่นไหน
down นะครับ มันก็แล้วแต่ว่า
เดี๋ยวพี่แอนดูให้แป๊บ
เราสามารถตั้ง limit ได้ นี่เอียง
EF2
ครับ
แป๊บหนึ่งมันจะมี Ultra Speed 0.71แล้วก็แป๊บหนึ่ง
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ